ตัวโตๆครับหมู ตัวใหญ่ครับมาครับมาเบิ้ง
ครับ
มื้อนี้สิพาลูกชายละ จีไว้นี่
ปลาคอใหญ่ครับ
หามา ต้มปลาคอครับ
ต้มปลาคอใหญ่ครับผม
ปลาคอนะไปหามาแล้วกัน มาต้มตะบัดหน่อยนะจี
ครับ
เอา นี่ก่อนอื่นใส่เกลือลูก
ว่า กำหนึ่งวะ
ครับ อุ้งมือไว้เลยมาเบิ้งนี่ใส่ไหน
นี่วะ
เอาแบบนี้เลยเอาเยอะๆเลยนี่ ประมาณ
นี่
1 ช้อนโต๊ะเอาใส่ไปเลยเกลือ ครับ ใส่เกลือไว้ก่อนเลย เอาผักลงเลย
ผักหมด
มือก็มี
ขนม
คนอร์ครับมื้อนี้ใส่คนอร์ต้มยำ
วันนี้มีมะเขือเทศครับ
เอาใส่เร็วๆใส่เร็วๆมาเบิ้งดิ ที่ไว้เห็ด นี่ข่าตะไคร้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ครับ นี่ผงชูรส
ผงชูรส
2 ช้อน
ผงชูรสครับ2 ช้อนครับ
ใส่ไปเลยผงชูรส2 ช้อน
2 ช้อนครับ
ใส่หลายแซ่บหลายนะ โอเคพอ ปรุงก่อนนะครับเบิ้งดิ เอาลูกเทียดเป็นจะแซ่บวะ ผมจะเฮ็ดอันต้มยำเนาะเทียดเปรี้ยวหวานหน่อยนึง ใส่น้ำตาล นี่ครับ ประมาณนี้ ซ้อนตก เนาะ โอเคน้ำตาล ใส่น้ำปลาดิจี ที่น้ำปลาใส่ลูกไป
ไปอยู่เลย
ใส่เลยเดี๋ยวพ่อบอก ใส่น้ำปลา
ครับ
ใส่เลย โอเคพ่อ เอาปลาลงเลย นี่
ครับ
น้ำเดือดบุดๆก้อนเอาปลาลง
น้ำเดือดแล้วผม
นี่นะครับต้องให้น้ำมันเดือด
ยับ ให้น้ำมันเดือดครับ ปลาข้อตัวบักใหญ่ครับสองตัวครับ
นี่ ใส่เลยไป
ได้เลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่อย่าเพิ่งคนนะครับ เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวปลาสีขาว เอาฝามาปิดดิจิ
ไปไหน
ฝาซึ้ง โอ้เกือบเต็มซึ้งครับ
เกือบเต็มครับ
เฮ็ดหมอให้เลยไปหามา
หมอบักใหญ่นะครับผม
แบบไม่ได้ต้มเหมือนได้ไหม เอาไว้ กินมื้อหน้าก็ หลายได้หลายอยู่
ครับเสร็จแล้ว
เห็นแล้วไหม
โอเคครับ
เห็นไหม เดี๋ยวรอดูตอนสุกนะครับเด้อ
เราอยู่ตอนสุกครับ
เยี่ยม นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มาครับ เสร็จแล้วครับ
พร้อมชิมหรือยัง
พร้อมชิมยัง
พร้อมชิมยังไว้ให้น้องนั่ง ลุกให้น้องนั่งพี่อะสละนั่งด้วยกันเนี่ยเอามาครับ
มาครับ
เดี๋ยวจะมาชิมได้ช้อนยังได้ครบยังเด็กๆเอาคนละละโอเคอู้เนื้อเดือดบุบๆเลย นี่ ปลาช่อนตัวโตๆครับหมู ตัวใหญ่ครับ
ปลาช่อนครับผม
นี่น่าอร่อยไหมครับ สี
ปลาช่อนอเมซอน
ต้มแบบบ้านๆครับเมื่อไหร่ใส่แบบเขือเทศใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมๆอาชิมตักชิมดูดิ เป่าเป่าเป่าด้วยเป่าด้วย
เป่าด้วยมันร้อนมันร้อน
มันร้อนอยู่
วู้
เฮ้ยเป็นไง
เป็นไง
อร่อยหรือยัง
อร่อยยัง
อร่อยแล้วก็
สุดยอด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย